ระสุดตันตปิดุกอังคุตระนิกายจตุก,กานิบาศสองจารวัคเจ็ดปฐมอคติสูตรว่าด้วยอคติสูตรที่หนึ่งสิเจพิสูจน์ถึงหลายการถึงอคติในวงเล็บความลำเอียงสประการนี้การถึงอคติสประการ อะไรบ้างคือบุคคลย่อมถึงหนึ่งฉันทาคติในวงเล็บลำเอียงเพราะชอบสองโทสาคติในวงเล็บลำเอียงเพราะชังสมโมหาคติในวงเล็บลำเอียงเพราะหลงสี่พยาคติในวงเล็บ ลำเอียงเพราะกลัวพิสุทธทั้งหลายการถึงอคติสี่ประการนี้แลบุคคลใดละเมิดความชอบธรรมเพราะฉันทาคติโทสาคติโมหาคติพยาคติยศของบุคคลนั้นย่อมเสื่อมดุดดวงจันทร์ข้างแรมฉะนั้นปฐมอคติสูตรที่เจ็ดจบ